สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูหน้างานของเราอีกหลังนะครับ เก็บความสะอาดส่งมอบงานหลังนี้ สร้างที่เมืองแกลงระยอง บ้านคลองปูน หน้ากว้าง 5 เมตร ลึก6เมตร50นะครับ พร้อมระเบียงกว้างๆนี่ครับตัวบ้านของเรา ชมหน้าบ้านของเรากัน เดินขึ้นมาจะเป็นระเบียง 2 เมตรนี่ครับระเบียง 2 เมตร ช่างของเรากำลังทาสีอยู่นะครับ อันนี้คือหน้าบ้าน นี่คืองานหลังคา หน้าบ้านนะครับ สีสันสวยสดใส นี่เป็นกระจก บานเลื่อนกว้างๆเลยนะครับ เดินเข้าบ้านโล่งๆเลย เดินเข้ามาก็จะเจอห้องโถงนี่นะครับ ห้องโถง ห้องโถงนี่ก็2 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ เดินมาเป็นห้องโถงนี่ดูงานภายในติดบัวให้เรียบร้อย ติดขอบคิ้วขอบพื้น เดินมาก็เป็นประตูซ้ายมือเป็นประตูเข้าห้องนอนนะครับ นี่ ประตูเข้าห้องนอนก๊อกก๊อกใครอยู่เปล่านี่งาน ห้องนอนก็3คูณ3มาตรฐานเลยครับนี่พื้นกระเบื้องเราปูกระเบื้องพื้นเซรามิกให้เลยนะครับ แน่นหนาแข็งแรง ปูพื้นด้วยสมาร์ทบอร์ด 16 มิลอีกหนึ่งที ไม่ต้องกลัวครับหนารับรองได้นี่นะครับ ผนังเป็นผนังเซาะร่อง เซาะร่องวี3 นิ้ว เดินห้องนอนกว้างๆเลย นี่เลย มาตรฐาน มานี้ครับหน้าต่างมีหน้าต่างเลื่อนให้ นี่ออกจากห้องนอนมาเป็นห้องโถงนี่ตู้ไฟอยู่นี่ นี่ครับห้องโถงก็มีหน้าต่างหนึ่งบาน นี้เดินมาห้องครัว จากหลังบ้านโซนห้องครัวมีประตูปิดให้ นี่ประตู ปิดไปห้องครัว นี่ครับห้องโถงเปิดห้องโถงมาปึ๊บ จะเจอกับ โซนหลังบ้านนี่ หลังบ้านนี่ก็1.50 เมตรคูณ3 เมตร นี่นะครับ50คูณ3เมตร50เป็น ตรงนี้เราสามารถทำครัวได้นะครับ หน้าห้องน้ำอันนี้มีหน้าต่าง มาเลื่อนให้หนึ่งชุด นี่นะครับกระเบื้องเซรามิกให้อย่างสวย เดินตรงมาจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็พัดลมดูดอากาศ ช่องแสง ฝักบัว ชักโครกภัณฑ์ชักโครก มีอ่างมีกระจกให้ครบเซตครับ หลังนี้เจ้าของบ้านอยากได้ผนังสไตล์ loft เราก็ทำสไตล์ loft ให้นะครับ เป็น signature ของเจริญดีการช่างนะครับ ผนังห้องน้ำจะเป็นสไตล์ loft ลูกค้าชอบนะครับ ประตูห้องน้ำครับ เป็นกระเบื้องปิดประตู นี่ ประตูสวยๆนะครับงานสวยๆของเรา นี่ครับ ดู อันนี้บานเลื่อน มีประตูเดินออกมาก็กว้างห้องโถงกว้างเลยครับ2 เมตรคูณ3 เมตร นี่นะครับ นี่ออกมาก็เป็นระเบียงโล่งๆเลย2 เมตรอันนี้ก็มีม้านั่งให้2ด้านอันนี้วางโต๊ะกินข้าววางอะไรได้นะครับ แล้วก็มี ระแนงกันสาดให้เรียบร้อยดูสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ พาชม อันนี้เราใช้เหล็ก กัมมันไนหนา 1.5 นี่นะครับด้านข้างบ้านของเรา ประมาณนี้ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ เตือนดีกันช่างบ้านน๊อคดาวน์ ครับ